ตอนวันนี้นะคะ เรามาแสดงเรื่องหมีต่อค่ะ มีคุณแม่กับน้องสาว เรื่องกันเลยค่ะ พ่อครับนั่นแม่ เหรอครับ ใหญ่สนุก นี่คุณแม่ของผมเหรอครับ เธอหมีสองตัวนี้นะคะเพิ่งมาใหม่ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ใครนอนจะเห็นนะเพิ่งมาพบกันตอนกลางคืน อ้าวหกปีอ้าวแล้วหนูอะนอนตรงนี้สิ ฉันนอนกับพ่อได้ไหมอ่า อ่าน้องหมีจะตก และ นี่ค่ะน้องหมีฉันจะบอกให้นะคะมีกี่ตัวตัวที่มาใหม่ค่ะ สองตัวนี้ค่ะที่มาใหม่ ก็กดกระดิ่ง มีใต้คอมเมนต์เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ